สวัสดีชาว One Punch Man World ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเก็บเหรียญลึกลับเมือง Z ครับสำหรับเมือง Z หรือเมือง C นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปหาทุกจุดเลยเพื่อเราเนี่ยเพื่อเราจะเก็บสะสมเหรียญตรงนี้ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับขาดอยู่ที่ ยี่สิบหก เหรียญนะครับในเมือง Z ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไล่ไปทีละจุดเลยเพื่อครบตรงนี้ครับ พอเราครบตรงนี้เนี่ยทุกอย่างนะครับเราก็จะครบ Success หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็จะได้ผ่านโครงผ่าน quest อะไรกันง่ายนะครับ เก็บสะสมให้ครบนะ ใครชอบหรือก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับ กับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับ เป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับ มีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับ สะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน อย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับ และอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BLgamer ด้วยครับ เพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเอง เอาละครับแผนแรกเลยที่เราจะต้องมาครับ มาจุดนี้ก่อนนะครับ นี่ตรง map เลยนะ ข้างๆร้านค้าเลยครับ มาที่จุง map เลยนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตที่มุมขวาบนนะครับ ผมจะทำแบบเป็นไกด์ให้เป็นจุดแดงๆให้นะครับผม โอเคครับ เราไปเข้าไปเก็บกันเลยครับเหรียญแรก จากนั้นครับเหรียญสองเนี่ยให้เราเข้าไปที่ร้านค้าครับผมปึ๊บ ไปร้านค้าเนี่ยให้เราเดินเข้ามาตรงกล่องสีฟ้าตรงนี้ครับ เห็นไหมมันจะอยู่ข้างล่างกล่องครับผม ให้เรากดเลยปึ๊บอ่าจากนั้นครับให้เรากดออกร้านครับ แล้วก็ไปที่ร้านข้างๆนะครับ ไปเลยเหรียญที่สามวิ่งตรงไปครับ มันก็จะเป็นร้านหนังสือนะครับปึ๊บเข้าไปเลย ร้านหนังสือเนี่ยให้เราก้มต่ำนะครับ <laughs> เพราะว่ามันซ่อนอยู่ใต้โต๊ะครับผมนี่เห็นไหมโอ้ ซ่อนแอบจริงกดรับเลยครับ โอเค นี่คือ เราเข้าร้านค้าก่อนนะครับ จากนั้นให้เราวิ่งมาครับอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงข้างหน้าเลยนะ ข้างหน้าก่อนเข้าร้านเกมนะครับ นี่ตรงนี้ เราเก็บตรงนี้เลยนะครับทุกคน อีกหนึ่งเหรียญนะครับป้า ให้เรากดเข้าร้านเกมเลยครับสำหรับร้านเกมครับ ให้เราวิ่งมาตรงนี้นะ มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้เลยครับนี่นี่มันจะเห็นง่ายอยู่ร้านเกมนะครับ กดเลย แล้วมันจะมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ มันจะซ่อนอยู่ตรงป้ายนะครับ ให้เราวิ่งมาอย่างนี้ครับโหแบบลึกมากเลยนะตรงนี้นะ <laughs> โอ้โหดูดิ อยู่ข้างในเลยนะครับกดรับเลยครับ จากนั้นให้เรากดออกครับ จากนั้นให้เราวิ่งมาอย่างนี้ครับ ข้างหน้าเลยนะ แล้วก็เข้าซอยครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะ นี่ๆเห็นไหม ใต้โต๊ะนะครับ กดรับเลย กดรับครับ จากนั้นครับให้เราวิ่งไปที่ร้านค้านะครับมันจะมีร้านหนึ่งครับ นี่ตรงนี้เลยเราต้องไปซื้อของเก่านะครับนี่ตรงร้านนี้เลยเข้าไปครับจากนั้นนะครับพอเราเข้ามาเราจะเห็นทางซ้ายนะครับที่มันจะตั้งอยู่ตรงนี้แล้วกดรับเลยครับ แล้วมันมีสองเหรียญด้วยนะหันหลังครับและไปที่ตรงวิศวกรตรงนี้ครับมันจะมีซ่อนอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมโอ้โห ข้างหลังกล่องเลยอ่ะพอเราออกจากร้านครับมันก็จะเจอเหรียญหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างหน้าร้านเลยครับทุกคนเราเดินมาอย่างนี้ครับปึ๊บเห็นไหมป้ายตรงนี้ครับรับครับจากนั้นให้เราออกจากชุมชนตรงนี้ครับนี่ที่หนึ่งอยู่ข้างหลังกระถางนะครับข้างหลังกระถางต้นไม้นะทุกคน กดรับเลยครับ จากนั้นครับให้เราเดินปาตรงเลยนะเดินเดินตรงตรงนี้ครับเราจะเห็นตู้ตรงนี้นะทุกคนมันจะอยู่บนตู้ครับ กดรับเลยครับ จากนั้นครับให้เราวิ่งมาประมาณหนึ่งนะมันจะมีแบบท่อระบายน้ำครับนี่ตรงนี้ จากนั้นพอท่อนะครับให้เราวิ่งมาอย่างนี้ครับ วิ่งมาตรงที่เดิมนะครับ นี่เราก็จะเห็นตรงกลวยตรงนี้เนาะ รับเลย จากนั้นทุกคนให้เราหันหลังครับเก็บตรงนี้เสร็จหันหลังนะ แล้วให้เรามองไปครับ มาเราจะเห็นจักรยานนะครับนี่ตรงนี้ จะอยู่ตรงข้ามกันเลยครับทุกคน เก็บเลย จากนั้นให้เราวิ่งกลับครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจนมุมแล้วครับมาตรงนี้ครับ วิ่งมาทางด้านขวานะครับนี่เห็นไหมมันจะมีตรงตู้ตรงนี้ครับตู้ไอศครีมกดรับเลย แล้วขยับมานิดหนึ่งครับอ่ะพอเราเก็บเสร็จขยับมานิดนึงตรงนี้ครับตรงม้านั่งครับเก็บครับ พอจากนั้นเราเดินตรงมาอีกครับอ่าตรงมาเรื่อยๆเลยเราจะเห็นป้ายไอศครีมข้างหน้าของเรานะครับที่เป็นสีฟ้ามันจะอยู่ตรงนี้ครับจะเป็นป้ายที่สองครับนี่ที่อยู่ตรงนี้นะข้างหลังเลยครับโอ้โห ตอนแอบจริง อ่ะแล้วก็เดินไปตรงไปข้างหน้าครับมันจะมีชิ้นหนึ่งนะครับที่อยู่แอบอยู่ตรงตู้ตรงนี้ อ่ากดรับเลยครับ ตู้ตัวที่สองนะครับ จากนั้นทุกคนให้เราวิ่งครับ วิ่งแล้วก็เข้ามาที่สวนสาธารณะนะครับนี่เข้ามาข้างในเลยครับ เออเข้ามาข้างในเลยมันจะอยู่ตรงนี้เหรียญหนึ่งนะครับผม นะ หลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยออกจากที่นี่นะครับแล้วให้เราเดินวน ให้เราเดินวนมาอย่างนี้ครับและเราจะเห็นนะครับสัญลักษณ์แบบนี้นะ เป็นป้ายสัญลักษณ์ลูกบิดนะครับตรงนี้ให้เราเข้าไปข้างในครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันอยู่ข้างในนะทุกคนนี่เห็นไหม กดรับเลยครับ จากนั้นทุกคนให้เราเดินวิ่งกลับ เข้าสู่กลางเมืองครับ ไปเลยวิ่งไป มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ เห็นไหมจะเป็นรูปกลวยอยู่อย่างนี้ครับ กดรับครับ จากนั้นครับทุกคนให้เราเนี่ยไปที่ถนนสถานีนะครับ ตรงนี้นะ อ่าไปที่เลยแมปถนนหน้าสถานีนะครับ ผมจะเอาไกด์ขึ้นให้กับเพื่อนๆนะว่าเป็นจุดแดงๆอยู่นะครับ ว่าตรงไหนที่มันมีอยู่อันดับแรกครับปะเราวิ่งมาอย่างนี้ครับ อ่าเม็ดแรกมันจะอยู่แบบข้างซ้ายมือครับ ตู้ไปรษณีย์ครับ รับเลย สำหรับเหรียญสองครับ วิ่งขึ้นไปบนสะพานเลยครับ ไป บุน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  มาแล้วนี่ไงครับอ่ะเก็บเลยครับ พอเราขึ้นมาให้เรากดลงครับ พอเดินมาเนี่ยมันจะเห็นก้อนนี้ตรงนี้นะครับ เม็ดที่สามก็คือจะอยู่ข้างๆ ไนท์แมนนะถ้าใครยังไม่ตีนะครับ หรือว่ากลวยเขียวตรงนี้ครับกดรับเลยครับ อุ้ยคุยเฉยเลยไม่ เรายังไม่พร้อมที่จะตีปูน ครับยังครับ จากนั้นถ้าทุกคนให้เราเนี่ยเดินไปข้างหน้านิดนึงครับ มันจะเห็นมอเตอร์ไซค์ตรงนี้นะครับอ่าจะอยู่ข้างล่างมอเตอร์ไซค์ครับ กดรับเลย เอาละครับทุกคนเราก็เก็บสะสมเหรียญเมือง Z เคลียร์เรียบร้อยครับอ่ะครบห้าสิบเจ็ดเหรียญเรียบร้อยนะครับผมอ่ะโอเค หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับในการหาเหรียญและก็สิ่งที่ผมอยากจะฝากสุดท้ายครับเราอย่าลืมนะครับตรงท่อระบายน้ำทุกครั้งนะครับที่มีลูกศรอย่างนี้เนี่ยให้เราเดินไปนะครับแล้วก็กดนะครับพอเรากดคุยเนี่ยเขาจะให้เหรียญเราฟรีนะครับอ่าโอเคนะกดไปเลยนะครับ โอเคเขาจะให้ทุกๆท่อนะครับที่มีสัญลักษณ์แบบนี้เนี่ยสิบเหรียญเงินนั่นเองครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวเก็บสะสมเหรียญเงินของเราได้ดีพอสมควรนะครับฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ